อ่านยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูเขาเรียกว่าไงอ่ะการอัปเดต meta ครั้งใหม่นะครับซึ่งทีม speed เนี่ยมีการ ปรับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ คนที่ตก meta เนี่ยเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากนะครับแต่ความจริงแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เนื่องจากว่าการที่ไรอันนะครับมี buff แม่นยำมาเนี่ยแบบทั้งทีมแล้วแม่นจริงนะครับไม่ใช่แม่นแล้วยังหลบได้อยู่เนี่ยทำให้คนคนหนึ่งที่อยู่มานาน8เดือนนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะครับทีมที่1ยังใช้พี่กล้าอยู่นะครับแต่ลองสังเกตนะครับที่2นะครับพี่กล้าออกไปพี่คายชาวไร่กลับมานะครับที่3เช่นเดียวกันนะครับพี่คายชาวไร่นะครับ แล้วก็ที่4ก็เป็นพี่คายชาวไร่เหมือนกันนั่นหมายความว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยคายกลับมาเล่นได้แล้วนะครับแน่นอนว่า ตอนนี้คายดีกว่ากล้าตรงที่ว่ามันถลุง3ฮิตนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นตัวตอบโต้ที่ค่อนข้างจะดีกว่ากล้าหาญตรงที่ว่าเขาเนี่ย มี passive ที่เด้งๆเพิ่มเมื่อตีครบ3ครั้งด้วยดังนั้นตัวเคาน์เตอร์เนี่ยการที่มี passive ถลุงฮิตเพิ่มเนี่ยเป็นอะไรที่ดีงามอยู่แล้วเหมือนบาริสต้าอะไรพวกนี้นะครับ ข้อเสียคือผมว่าการที่เอาคายลงไปนะครับก็ต้องใช้ชาร์เซเลอร์หลังหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงๆนะที่ผมไปทดสอบมาเนี่ยคือทุกคนจะใช้ชานเซเลอร์หลังหนึ่งนะครับเพราะว่า damage จะพอล้มทีมถึกได้นะครับชานเซเลอร์คีที่ทีมถึกกระจุยเหมือนกันครับเพราะมีทะลุ buff ทั้ง2 skill นะฮะดังนั้นใครอยากจะเล่นทีมนี้นะครับชาร์เซเลอร์ควรจะมีแหวนวอยชิลเนี่ย ชัวร์ๆนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าไงต้อง พยายามให้ชาร์เซเลอร์อย่าตายจากที่ผมไปลองเล่นกับทีมพวกนี้มาเนี่ยคือถ้าเกิดเราสามารถเก็บชาร์เซเลอร์ได้ก่อนนะครับคือได้เปรียบเลยแต่ถ้าเกิดว่าชาร์เซเลอร์มันอยู่จนท้ายเกมเนี่ยหรือมันได้ออก skill ไอ้ทะลุ buff 3ฮิตก่อนนะครับคือจบเลยคือมัน skill ครั้งเดียวเนี่ยนะพวกไลออันเนี่ยที่มีแหวนวอยอมตะแค่2ครั้งอะไรเนี่ยโดนแค่ฮิตเดียวก็ตายแล้วครับชาร์เซเลอร์หลังหนึ่งนี่ถือว่าแรง แรงเกินจะทนจริงๆนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ skill โกงมหาโกงมากแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นตัว damage ยืนหลังหนึ่งแทนไอ้กล้าไปแล้วนะฮะ หลายๆคนแบบเฮ้ยจริงเหรอกล้าตกจริงเหรอนะครับผมคิดว่ายังใช้ได้อยู่นะครับหลายๆคนก็ยังพอใช้อยู่แต่แน่นอนว่าเราต้องดู top 50เป็นหลักนะฮะ top 50ตอนนี้เนี่ย ปรับเยอะแล้วนะครับแล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยจะเป็น พี่ก้าเนี่ยที่หลุดออกไปเยอะมากนะครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าคายเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะ แม้ว่าจะมีหลายๆท่านนะครับที่ยังใช้กล้าอยู่ก็ตามเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาร์เซเลอร์มันดีกว่า กล้าตรงที่ว่า damage เขาแรงกว่าที่ว่าเขาคิดร้อยแน่นอนนะครับ รวมกับ จำนวนฮิตเขาเยอะดังนั้นเนี่ยเขาได้เปรียบทั้งทีม speed และทีมถึกนะเขาสู้ได้หมดเลยแข็งแกร่งจริงๆข้อเสียก็คือ ถ้าเจอทีม speed ด้วยกันนะครับแล้วโดนมิโฮะล็อกโฟกัสที่ข้างหลังนะครับแล้วตายไปก่อนหรือว่าไม่ยอมออก skill ตั้งแต่เริ่มเปิดเกมเนี่ยชานเซเลอร์จะเสียเปรียบทันทีนะฮะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะแต่ผมรู้สึกว่า ตอนนี้ถือว่าเขาดีกว่ากล้าแล้วนะโดยเฉพาะคนที่มีแหวนวอยชิล4ฮิตนะครับใส่ชานเซเลอร์ไปเลยโคตรเก่งโคตรโกงบรมมหาโกงมากนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้ผมก็จะ พาทุกคนนะครับไปรับชมด้วยแต่ว่าแน่นอนว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ใส่ แหวนวอชิวชาเซเลอร์นะผมอยากจะใช้ลองใช้คายเป็นตัว damage หลักยืนหลังดูนะแล้วก็ ต้องบอกว่า ผมเนี่ยมีแหวนวอยชิลแค่2ฮิตนะครับ ไม่คุ้มจริงๆเพราะว่าบางทีเปิดมาเนี่ยโดน skill ส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยโดน skill ทะลุ buff เท่าไหร่จะมักจะโดน skill อะไรก่อน2ฮิตนะครับสุดท้ายโดนทะลุ buff มามันตายอยู่ดีนะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเราลองใช้คายที่แบบโอเคอย่างน้อยก็มีวอยชิล12แน่ๆนะครับอย่างน้อยได้โต้ได้ออก skill สัก skill หนึ่งดีกว่าหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยชานหลังหนึ่งเนี่ยจะดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอก คนที่มีแหวนวอยชิลแบบ 3-4 ฮิตขึ้นไปเนี่ยถือว่าเทพเลยตอนนี้เกมมันจบกันเร็วมากนะครับชาเซเลอร์ออก 2-3 skill จบแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่มันตายหมดดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าเกมมันจะช้าเกมมันจะนานชาเซเลอร์มันตายง่ายก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอแค่ว่ามันเก็บฝั่งตรงข้ามได้ก่อนดังนั้นการใช้ได้ speed เปิดก่อนเนี่ยจึงกลับมาสำคัญมากอีกครั้งนะฮะโอเคเดี๋ยวของสวมใส่อะไรต่างๆนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูท้ายคลิปนะครับรวมถึง passive ด้วยเราไปลองดูกันก่อนดีกว่าว่า เขา เอาคายมาใส่เนี่ย แล้วเป็นยังไงนะครับ
กวาดล้างสำเร็จ
เอาละครับเราเจอทีมพี่กล้านะครับมาถึงเราก็ หวดไปก่อนโอ้โหเขามีแหวนบอยกี่ฮิตเนี่ย3หรือ4วะน่าจะ3นะพี่ชานเขานะฮะ เอาละครับง่ำไปง่ำหนึ่ง เนี่ย skill เนี้ยนะครับออกก่อนได้เปรียบแบบมหาศาล เห็นไหมเกือบตายหมดแล้วเห็นไหมชานผมก็จะตายแล้ว <laughs> โอเคเราได้ออกบ้างนะครับแต่ว่าเหมือนกับเขาแหวนบอยชิวยังดีอยู่ โอเคครับ เขาออกคมดาบมาโอเคเรายังชานผมตายนะแต่ว่าไรอันยังอยู่ก็โอเคนะฮะ โอเคครับออกพายุคมดาบสวยครับเก็บชานได้แล้วนะฮะไม่โดนตบแน่นอนนะเหลือยอนกับกล้าแล้ว พี่คายเคาน์เตอร์หรือเปล่าครับนี่ครับเห็นไหมแม่นมากนะครับคือเกาะหมดปุ๊บจบเลยจริงๆ
มาเต้นรำกับเหลาหูสักหน่อยสิ
โอเคครับไปต่อกันเลย อย่าเจอทีมถึกแล้วกันนะครับประเด็นแค่นั้นเลยนะฮะถ้าเจอทีมถึกเนี่ยชีวิตจะหาไม่นะครับพังนะครับคือถ้าเกิดว่าชาหลังหนึ่งเนี่ยพอสู้ทีมถึกได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ชานหลังหนึ่งเนี่ยผมบอกตรงๆว่าทีมผมเนี่ย สู้ทีมถึกไม่ได้นะครับเพราะ damage ของคายเนี่ยต้องบอกว่าไม่พอจริงๆ
ไปเรียนรู้วิธีทักทายมาสักหน่อย
แล้วก็คนที่จะเล่นกล้าหาญนะครับตอนนี้สังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ เล่นเป็นสายเคาน์เตอร์กันแล้วนะไม่ค่อยมีใคร เล่นสายนี้กันแล้วอะ สายเลือดนะฮะ สายเคาน์เตอร์ดีกว่านะครับท้ายเกมเนี่ยกล้าจะทำประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะกว่ามากๆเลยทีเดียว โอเคครับเราได้ซัดต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราเพิ่ม cooldown ได้นะครับแล้วก็เพิ่มอีกนะฮะข้างหลังไม่ต้องเล่นเลยนะฮะโอ้โหแล้วหัวตายไปเลยครับมิโฮะ พูดตรงๆว่าพอแม่นขึ้นมาเนี่ยมิโฮะเนี่ยการออกก่อนของมิโฮะที่แย่งตัวอื่นออกเนี่ยไม่แย่นะครับเพราะมิโฮะ2 hit 3 hit แล้วถ้าได้ออก skill เวส3 hit เนี่ยคือมันก็จบเลยเหมือนกันนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆบางทีเอามิโฮะยืนหลังหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ยังไม่แย่เลยนะ เพราะว่ามิโฮะเนี่ยทะลุ buff ไม่เบานะดูดิเห็นไหม
อยากเล่นด้วยนะแต่มันคือเวลานอน
โอเคครับไออันจิ้มเข้าไปเรียบร้อยฮะ
ไม่ได้หรอก
โอเค
ลูกศรของฉันไม่พลาดง่ายๆหรอก
โอเคครับเจอทีมเดิมที่ผมใช้นะครับทีมของพี่ก้าเอง โอเคครับออกไปยุคมดับก่อนสวยครับอย่างนี้ เก็บไลอันได้แล้วนะฮะโอ้โห
รับไปซะ
เขาซัดกลับมาครับ ไลอันผมยังมีแขวนบอยอยู่นะฮะโอเคแต่พี่ชายผมจะตายแล้วไม่เป็นไรครับ ได้ข่าวว่าเกาะพี่ก้าเขาก็ใกล้หมดแล้วนะฮะ ถลุงเกาะไปก่อนครับ แต่อันต่อไปถ้าไม่ออกทะลุ buff เนี่ยผมจะซวยนะฮะพูดตรงๆ <laughs> โอ้ my god ผมตายก่อนนะฮะท่านผู้ชม เกมนี้อย่างเงี้ยไม่ดีเห็นไหมแสงพิฆาตของชานเซลเลอร์แข็งแกร่งจริงๆ ผมพูดตรงๆว่าน่าจะเป็น skill ที่โกงที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะยอมรับเลยว่ามันสุดจริงๆเป็น skill ที่แบบ เหลือจะทนมากๆแรงเวอร์เหลือเกิน
แสงสว่าง ไปเลย ทั้งหมด จงคุกเข่าลงต่อหน้า
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยชานเซลเลอร์นะครับเป็นตัวที่คุ้ม300หิน Awake มากที่สุดในตอนนี้เลยนะ
มาเต้นรำกับเหลาหูสักหน่อยสิ
เพราะว่าอย่างทีม speed เนี่ย ตัวธรรมดาที่ต้องทำเพิ่มขึ้นมามีแค่ชานเซลเลอร์นะครับแต่ว่ากับการเล่นทีมถึกสถานะเนี่ยต้องทำรุกด้วยนะครับแล้วก็ทำน็อกด้วยนะเผลอๆต้องทำชานเซลเลอร์มาเล่นด้วยนะครับทีมสถานะส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เล่นกันเนี่ยจะเอาตัว buff ถึกออกนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาให้ด้วยนะสำหรับใครที่เล่นทีม ถึกหรือเล่นสถานะอยู่นะไม่ต้องห่วงไปเดี๋ยวผมทำมาให้แน่นอนนะฮะ จริงๆก็เป็นทีมที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับบางทีเจอคู่ต่อสู้เจอเขาเรียกว่าไงอะ เจอทีมถึกเยอะๆเหมือนกันเนี่ยผมก็จะเอาทีมนั้นมาเล่นเหมือนกันนะ
ไม่มีอะไรสนุกสนุกเลยเหรอ
ครับเพิ่ม cooldown ไปนะครับแล้วก็เร่ง turn ด้วย แจ่มมากครับชาเซเลอร์ผมออก2 skill ก่อนนะฮะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหมคือกล้าเกาะหมดแล้วอะเห็นไหม คือแบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือกล้าเหมือนไม่มีเกาะแล้วนะครับเพราะว่า มัน หลบมันโดนแบบเคาน์เตอร์จนไม่ไหวแล้วนะครับการมาของไลอันนี่ต้องบอกว่า เป็นครั้งแรกมั้งที่ทำให้กล้าน่าจะหลุดออกไปจาก meta ได้จริงๆนะครับ เนี่ยเราดูเดี๋ยวทีเดียว นี่ไงนะครับเพิ่ม cooldown มันน่ากลัวไหมครับ น่ากลัวใช่ไหมครับหลายๆคนก็คงทราบได้ว่ามันน่ากลัวจริงๆเพราะว่าถ้าคุณไม่มีตัวเคาน์เตอร์เลยแล้วคุณโดนสวน2 skill พร้อมกันหมายความว่าอะไรครับ Void Shield 5ครั้งที่คุณมีทั้งหมด หายไปเลยนะครับ มันจบเลยจริงๆเพราะว่าไม่มีมันทำอะไรไม่ทันแล้วชาร์เซเลอร์ออก2ออก3กล้าหาญยอนฮีอะไรของคุณเนี่ยเกาะหมดแล้วหรือไม่ก็เหลือแค่ครั้งเดียว ถ้าอย่างเงี้ยยอนฮีเมื่อกี้โดนเปิด skill ก่อนใช่ไหมครับเปิดตีไปก่อนเกาะหายไป1ครั้ง2ครั้งพอโดน skill อีกชาร์เซเลอร์อีก5ฮิตหมดแล้วครับเพราะชาร์เซเลอร์ออก skill awake ไม่มีใครมีเกาะแล้วนะครับและทะลุ buff 3 hit damage แรงมาก จะเหลือแล้วครับก็คือไม่เหลือไงครับคือทีมเนี่ยมันหมดเลยเพราะว่าตอนนี้ damage ทีม speed เนี่ยมันล้นกันมากๆจึงเป็นอะไรที่ พูดตรงๆว่า ตอนนี้ใครจังหวะออก skill เนี่ยใช้ทะลุงเกาะเปิดก่อนเยอะๆเนี่ยได้เปรียบโอกาสชนะมาบานเลยนะครับแล้วใครที่ ไม่มีการเพิ่ม cooldown และโดนเปิดเพิ่ม cooldown ก่อนแล้วไม่ได้เล่นนะครับตัว2 skill คือจบครับโอกาสที่คุณจะชนะเนี่ยจะลดลงไปมากๆเลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ โอเคไลอันเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็เก็บชาร์เซเลอร์ได้ด้วยนะ ใครออกโอเค โหแต่ชาเราตายนะ อะไรครับพี่ไลอันยังอยู่ อุ้ยอุ้ย <laughs> โอเคเอาทีแรกเธอยิงไปครับกล้าเกาะหมดแล้ว เห็นไหมสังเกตว่ากล้าไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับเขาก็เลย เอาแบบ เกาะ82ฮิตแบบมีโฮกับคายเนี่ยอย่างน้อยเกาะหมดเนี่ยไอฮิตสุดท้ายเนี่ยมันยังการ skill ได้นะ คนก็เลยสังเกตว่าเขาจะใช้กันเยอะขึ้นมาก นะครับ แล้วผมก็แนะนำทุกท่านนะว่า ถ้าเจอทีม speed แบบเดิมๆเยอะๆนะครับการใส่ไคลงไปผมว่าน่าจะเพิ่ม win rate หรือว่าอัตราชนะเนี่ยได้พอสมควรนะครับ
เจ้าทำได้จนจบ ข้าจะให้รางวัล ด้วยความสามัคคี
อาริเซียติดเลือดออกด้วยอะ ผมเพิ่งได้แบบเห็นแบบไลอันใส่เลือดออกคนอื่นได้นะ <laughs> เอ้ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย คือผมเนี่ยใช้ skill ของไลอันมาไม่เคยติดเลย แบบมันมักจะติดกันสถานะตลอดหรือไม่ก็ไลอันตายไปก่อนอะไรแบบเนี้ย นะครับ
ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว
ดีเนี่ยเจอทีม speed หมดเลยนะฮะถือว่าเป็นการทำอัดคลิปที่ไม่ ต้องปวดหัวเจอทีมถึกนะครับเพราะว่า ต้องบอกพูดตรงๆว่าคนเล่นทีมสถานะทีมถึกเนี่ยน้อยกว่าทีม speed เยอะนะโดยเฉพาะเจอชานเซลเลอร์ทะลุ buff ขนาดนี้เนี่ย ผมมองว่าเล่นทีม speed เนี่ยถ้าคุณมีของครบอะมันดีกว่าจริงๆ
ไปเรียนรู้วิธีทักทายมาสมัย ยังไม่จบ
อ๋ออะไรอันตายเลยเว้ย และอันนี้แรงนะครับขนาด32นี่แบบไม่ต้องห่วงเลยนะว่า damage จะไม่ถึงนะ damage พี่อันนี่สุดจริงๆ
อยากเล่นด้วยนะแต่มันคือเวลานอน
แล้วฮู ผมว่าการ buff ของไลอันเนี่ยทำให้มีโฮดูเก่งขึ้นแบบ คูณ10นะ เก่งจริงๆอ่ะ
รำกับเล้า
เพราะว่ามีโฮออก skill ก่อนและมักจะได้ใช้ skill เวทแน่ๆแล้วแบบอย่างน้อยมีโฮจะเก็บได้ประมาณ2ตัวนะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เหมือนจะตก meta ไปเพราะว่าอาริเซียการทีมถึกได้ดีกว่าอันนี้ผมดูเหมือนจะเจอทีมถึกแล้วหรือเปล่านะครับถ้าเจอทีมถึกนี่ผมก็ต้องบอกตรงว่าน่าจะเละนะครับอ๋อทีม speed อยู่ <laughs> ก็ต้องมาดูนะว่าสูสีหรือเปล่าคนนี้เขาใส่คายแทนไลอันนะครับก็ได้นะอันนี้ก็ยังเป็นอีกทีมหนึ่งที่ดีนะผมว่า โอเค ในกรณีที่ ฝั่งตรงข้ามไม่มีไลอันเนี่ยการเล่นก้าก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่แข็งแกร่งนะครับ แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีก้าเนี่ยก็ต้องคิดดีๆเอ้ยฝั่งข้ามมีไลอันเนี่ยต้องเริ่มแล้วว่าแบบเอ้ยจะดีแค่ไหนนะครับปกติคายมันก็ไม่ออก skill นะครับแต่ว่า พอ <laughs> เราฝั่งตรงข้ามมีคายเหมือนกันมันก็จะออกโซ่ นะฮะ ปึ้งอ้าวยังไม่ครบเออนั่นแหละปึ้ง โอ้โหแล้วซ้ำเข้าไปอีกวิคายผมโคตรเอา และงำต่อครับเหลือพี่ก้าคนเดียวแต่พี่ก้าเก็บหมดปะวะเนี่ย อันนี้แย่อยู่นะเพราะว่าพี่ก้ามีทะลุ buff นะครับ โอเคแต่พี่ก้าออก skill 3เป้าครับผมยังได้สวนอยู่ น้องยอมตายปะวะ ผมไม่ตายชี้นิ้วเลยไหมลูก อ้าวตายเลยกู พายุคมดาบตายปะวะ โอ้โหพลาดไปทีนึงพี่อั้น อ้าวงี้ผมตายดิ <laughs> พี่ก้าโอ้โหกำลังจะบอกว่าตก meta <laughs> พี่ก้าบอกใครตกวะ <laughs> พี่ก้าบอกใครตก meta หาเรื่องผิดคนแล้ว
กวาดล้างสำ
คือก้ายังดีอยู่นะครับใช้ได้อยู่แต่ว่ามันลดความเก่งลงไปนะในจังหวะที่เมื่อกี้ชานเซลเลอร์ผมไม่ออก skill เป็นพี่คายออก skill ถูกไหมถ้าเป็นชานเซลเลอร์ออก skill พี่ก้าน่าจะตายไปแล้วนะครับ
ไปเลยเหรอ เจ้าทำได้
สุดท้ายแล้วนะครับการลำดับออก skill ก็ยังมีผลแต่ว่าการใช้ไคในช่วงนี้เนี่ยผมว่าเพิ่มอัตราชนะได้นะ ดูดิดูมันถลุงดิ <laughs> หมดแล้วอะเหลือก้าตัวเดียวคิดดูแล้วกันออก skill แค่2ออกตัวแค่2 skill ฝั่งตรงข้ามหมดทีมอะทีม speed ตอนนี้เล่นกันเร็วมากครับ1เกมแบบจบใน3 skill อะก็รู้ผลแล้วใครออก skill ดีกว่าคือจบเลยโป้งป้าโป้งป้าเห็นไหมก้าก่อนหมดแล้ว เนี่ยหมดแล้วอะดูดิ <laughs> จบเร็วมากนะครับออก combo ถูกออก skill แบบดีๆหน่อยจบเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสังเกตว่าการที่เราเ
ยอดเยี่ยมเลย
อาแบบตัวแต่พวกนี้มาหมดเลยเนี่ยทุกตัวนะครับ4เป้า5เป้าหมดเลยนะมี3เป้ามีโฮก็จริงแต่ว่าทุกคนเนี่ย skill กินฮิตเยอะทั้งนั้น2ฮิต3ฮิต4ฮิตนะเอ้ยไม่มี4ดีกว่าแต่อัน4ใช่ไหมคือเยอะมากจริงๆนะดังนั้นเนี่ยมันทำให้ ค่อนข้างจะได้เปรียบ กับ ทีม speed เดิมๆมากๆนะครับ อย่างที่บอกไปผมพูดทุกครั้งเลยว่าชานเซลเลอร์เนี่ยเก่งมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีความจำเป็นอย่างสูงเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังไต่ระดับ arena อยู่นะมันสำคัญมากๆเลยที่คุณจะเอาชานเซลเลอร์มาเล่น
ฉันมองเห็นความตายของเธอ
มันไม่เหมือนสมัยโคอี้ครับที่แบบคุณโดนเพิ่ม cooldown แล้วคุณพลิกกลับมาได้ด้วยโคอี้เหมือนกันนะครับตอนนี้มันจะมีฝั่งตรงข้ามที่มีการเพิ่ม cooldown และสวนคุณทันทีและสวนคุณด้วย skill เพิ่ม cooldown เหมือนกันนะครับ และซัดคุณต่อเลยแบบไม่รีรอ นะ
จุดจบของ
ไปเลยเหรอ จงคุกเข่าลง
ฮึบ
ไปเรียนรู้วิธีทักทายมาสมัย
เห็นไหมพี่ก้าลาก่อยไปแล้ว มิโฮแบบ กลายเป็นตัวเคาน์เตอร์ก้าแบบจริงจังเลยนะตอนเนี้ย <laughs> เคาน์เตอร์แบบเคาน์เตอร์จริงๆอ่ะ
จบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โหนี่นะคายยังเหลืออยู่
ลองลิ้มรส
โอเคครับโอ้โหถ้าเมื่อกี้ยอนทีออก skill นี่ผมตายนะ โอเค ได้อยู่นะฮะ
ฉันจะฉีกให้ละเอียดเลย
โอเคเล่นไปประมาณ 7-8 เกมนะประมาณน่าจะ8เกมได้มั้งครับ 8-9 เกมนะครับแพ้ไปแค่เกมเดียวนะฮะ win rate ค่อนข้างสูงนะครับในช่วง 4,400 ขึ้นมา 4,500 นี้นะซึ่งผมคิดว่าน่าจะขึ้น 4,600 แบบ ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะฮะ จะขึ้นเลยดีไหม แต่เดี๋ยวผมต้องไปทำงานนี่สิ โอเค น่าจะอัดไปเท่านี้นะครับ 18 นาที โอเค เดี๋ยวพอต้องอธิบาย passive อะไรนิดนึงนะครับ passive นะครับยังเป็น passive speed เหมือนเดิมนะฮะ ส่วน การจัดเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณชานเซลเลอร์คุณเนี่ยมีแหวนวอยนะครับ สัก 3 หรือ 4 ฮิตนะครับ เอาชานยืนหลังหนึ่งนะครับ แทน Kyle จัดดีกว่า เพราะว่าออก skill ชุดเดียวเนี่ยหงายหมดและสู้ทีมถึกได้ด้วยนี่คือใจความสำคัญนะครับ มันจะสู้ทีมถึกได้ ไม่ใช่ว่าแค่สู้ทีม speed ได้อย่างเดียวนะฮะ แต่แบบผมเนี่ยการเอา Kyle ยืนหลังเนี่ยมันก็ damage Kyle มันจะถึงมากๆ และจะสู้กับทีม speed ได้ดีกว่า แต่จะแพ้ทีมถึกแบบสุดกู่เหมือนกันนะฮะ ก็ ลองปรับใช้กับทีมตัวเองนะฮะสำหรับใครที่ยังขึ้นไม่ได้เฮ้ยจำเป็นต้องใช้กล้าหรือเปล่านะครับ ก็กลายเป็นกล้าตอนนี้ไม่ใช่ตัวที่จำเป็นที่สุดแล้ว
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
แต่ถามว่าคนที่มีใช้ยังดีอยู่ไหมดีอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเล่นกล้าเป็นสายเคาน์เตอร์นะครับ เพราะว่ามารอเลือดแล้วยืนเฉยๆเอารอออก skill เนี่ยไม่ทันกินแล้วนะครับกล้า skill เนี่ย2 hit 2 hit และ1ฮิตนะครับ ในขณะที่ชาญเนี่ย3 2 3นะครับ และ damage เนี่ยไม่เบาไปกว่ากล้าหาญเลย นะชาญเซเลอร์เป็นตัว damage ยืนหลังหนึ่งที่ดีกว่ากล้าแล้ว แม้ว่าเขาจะตายง่ายกว่ากล้านิดหน่อยก็ตาม แต่ตอนนี้มันไม่ต่างกันนะครับ คือ มันก็ตายง่ายทุกตัวเหมือนกันนะฮะถ้าเทียบว่าชามีเกาะ Void Shield 4ครั้งเนี่ยยังอยู่ได้นานกว่านะ เนื่องจากว่าชามีเลือดเหลือหนึ่งในครั้งหนึ่ง ผมยังรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีแหวน Void Shield 4นะครับ ไม่มีเหตุใดทั้งสิ้นนะครับ ที่คุณจะเอากล้าไปยืนหลังหนึ่ง ผมคิดว่าเอาชายืนหลังหนึ่งน่าจะดีกว่านะ โอเค ต้องบอกอะไรอีก โอเคสองสวมใส่นะครับ Kyle 2 speed 2 เคาน์เตอร์
ฉันจะฉีกให้ละเอียด
นะครับ counter death นะฮะ
เลย
อัตราตอบโต้จุดอ่อนแล้วก็ critical นะครับมิโฮะนะครับ2 speed 2 เลือดนะครับ
มาเต้นรำกับเหลาดูสักหน่อย
แล้วก็ ผมใช้ประดับใบนะครับ จริงๆแล้วใส่อย่างอื่นก็ได้นะ เป็น critical damage อะไรก็ได้ ความเสียหาย critical damage แล้วก็อัตราจุดอ่อนนะครับ ไรอันนะครับ2 speed นะครับ2เลือดนะครับ Void Shield นะครับ ยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะฮะ ใส่เป็นสถานะอะไรก็ได้นะ ก็จะดี ต่อไปอัตราจุดอ่อนนะครับ critical damage นะครับ แล้วก็บล็อก ส่วนชาญครับ2 speed 2เลือดนะครับ เอาประดับเนี่ยจะเป็นช็อตไฟช็อตกับจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ gem เนี่ย ความเสียหายนะครับบล็อกแล้วก็จุดอ่อนนั่นเอง ยอนนะครับ2 speed 2เลือดนะครับ crit damage กับ death นะครับ จุดอ่อนนะครับ gem speed นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้ Kyle ฝั่งตรงข้ามเปิดก่อน หรือว่าให้ยอนทีฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนต้องเอา speed สูงสุดของเราเนี่ยไปให้เท่ากับฝั่งเขาคือสุ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะโดนเปิดก่อนทุกครั้งมาเสียเปรียบนะ แล้วก็ critical damage อันสุดท้ายนั่นเอง และนี่ก็เป็นทีม speed meta ใหม่นะครับ ที่ไม่เชิงว่าเอากล้าออกไปซะทีเดียว แต่ว่าทำให้การใช้งานกล้าหาญเนี่ยลดลงมากที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่กล้าใกล้จุดที่จะหลุดออกไปจาก meta มากที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาจริงๆ เพราะว่า 8 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทุกคนคง เห็นว่ากล้าเนี่ยเหมือนจะหลุดนะครับ แต่ว่าเขาจะยังแบบคง position ตำแหน่งที่ 5 นะครับ ที่เป็นตำแหน่งหลังหนึ่งตรงเนี้ยนะครับ ที่ตอนนี้ผมใช้ Kyle ยืนอยู่เนี่ย ไว้เสมอนะครับ ตอนนี้เนี่ยผู้เล่นหลาย ๆ ท่านนะครับ เอาชาร์เซเลอร์มาแทนแล้วนะ ด้วยแหวนวอยชิล4เนี่ย สุดยอดไปเลย <laughs> ชาร์เซเลอร์สุดยอด ผมไม่รู้จะอวยมันยังไงแล้วอะผมว่ามันเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับการเป็น 300 หิน awake มาก ๆ นะครับ ให้มัน 7-800 หิน awake ผมว่ามันยัง คุ้มค่าเลยนะครับ เทียบกับแถวๆนี้บางตัวนะครับที่ 500 หิน awake นะครับ หลาย ๆ ตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ ที่ 500 หินเราก็ยังไม่ค่อยได้ใช้อันนี้มันก็ 300 ของชาเนี่ยคุ้มจนเหลือคุ้ม ถ้าไม่ทำชาแล้วจะทำตัวอะไร <laughs> คือไม่มีตัวอะไรครบเครื่องไปกว่ามันอีกแล้ว skill เดียวมีทั้งเพิ่ม cooldown มีทั้งเร่ง turn มีทั้ง 2 hit damage 100% 2 hit del มันยัง 90 ครั้งเดียวเลยนะครับ บวกอีก 20%อะไรก็ไม่รู้โคตรเบา อันนี้ 63 ครั้งทะลุ buff คิ100คิดดูแล้วกัน คือแบบ แล้วดูดิ skill awake แบบ70คูณ3มาทะลุ buff อีกแล้วช็อตอีกโอ้โห มันเกินไปแล้วนะ <laughs> โอเค อวยกันมากพอแล้วนะครับ แต่เก่งจริงๆไง คือเก่งจนแบบ ถ้าใครไม่ทำอ่ะ มันเสียเปรียบจริงๆ นะ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็น ทีมสถานะนะครับ ที่เขายังเล่นกันอยู่ใน meta นะ ผมเห็นมีอยู่คนสองคนในนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมมาดูแป๊บ อยู่ไหนอะทีมสถานะ เมื่อกี้ผมเห็นทีมถึกแวบๆนะครับ ผมเปิดให้ดูดีกว่านะ มันค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะว่าชานเซลเลอร์หลังหนึ่งเนี่ย เป็นสิ่งที่กุดทีมถึกคว่ำนะครับ ถ้ามันออกมาถึงออกทะลุ buff พัวเดียวเนี่ย จบได้เลยนะฮะน็อกกับ ลุกเนี่ยอึดไม่พอนะ ถ้ากลางโล่ไม่ทันนี่จบเลย อ่ะจะเป็นทีมนี้นะครับ ก็คือเขาจะเอาพวกอีวานกับลูดี้ออกนะครับใช้ชานเซลเลอร์เข้าไปแทน เพิ่มโอกาสเร่ง turn เพิ่มโอกาสการถลุงเกาะนะฮะ แล้วไม่ต้องใส่ตัว buff ถึกแล้ว สวนแรกไปเลยคลิก counter death แรกนะครับน็อกเนี่ยเร่ง turn เพิ่ม cooldown แล้ว death สวนกันไปเลยนะครับ เพราะว่ามัวแต่มายกโล่ 2 ตัวเนี่ย นอกจากลุกแล้วเนี่ยไม่ไหวไม่ทันนะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไงผมจะทำทีมนี้นะครับ มาให้ทุกท่านดูด้วย สำหรับวันนี้ไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็แน่นอนว่า เพื่อนๆครับ พี่กล้านี่ไม่ใช่ตัวที่เป็นตำแหน่งที่ 5 จะเป็นอีกต่อไปแล้วนะครับ สุดหล่อของเรา มาแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ ผมตื่นเต้นโคตรๆครับ เพราะว่ามันจะเปิดการเล่นที่ หลากหลาย แล้วก็แปลกใหม่มากขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ต้องบอกตรงว่าเกม Seven Knights เนี่ยสนุกขึ้นมากๆเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ช่วยกันนะครับ สร้างสรรค์อะไรแปลกๆใหม่ๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ รอบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าผมเนี่ยตาม meta ช้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าล่อเข้ามานะครับ เป็นไงไปล่อคุณไฟเบิร์ดมานะครับ แล้วก็มาลองทำทีมให้ทุกท่านดู อีกอย่างหนึ่งคือผมไปลองกับคุณ ND มานะครับ ขอบคุณคุณ ND มากนะครับ ไม่รู้ว่า ท่านได้ดูช่องผมหรือเปล่านะครับ ก็ขอขอบคุณไปด้วยเพราะว่าผมเนี่ยลองจัดทีมสู้กับคุณ ND ก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะฮะแล้วก็ มีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะ การที่ผมเอาไคยืนหลังหนึ่งมันก็ทำให้ กับการใส่มีโฮแทนอลิเซียทำให้ผมได้เปรียบ ทีม speed ที่ speed ต่ำกว่าผมนิดนึง แต่ว่าแน่นอนว่าอย่างทีมของคุณ ND เนี่ยจะล้มในทั้งทีมถึกด้วยทีม speed ด้วยนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเลือกเอาละกัน ถ้าคุณจะเอาสูสีนะครับ กับทีมถึกด้วยคุณต้องใส่อลิเซียแทนมิโฮะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะสู้ทีม speed ได้เก่งกว่านะครับมิโฮะเจ๋งมาก เพราะว่ามันจะล็อกตัวหลังด้วยนะครับ และมันมักจะล็อกโดน Chancellor ที่ยืนหลังหนึ่งอยู่แล้ว เป็นปกติทำให้ Chancellor ที่โดยเฉพาะคนที่มีแหวนวอยแค่ ไม่ถึง4ฮิตเนี่ยเสียเปรียบทันทีเลยนะ เสียเปรียบแบบ เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณคุณ ND มาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ให้ผมได้ลองทดสอบทีมก่อนมา ทำคลิปนี้นะฮะสำหรับวันนี้ไงก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับไอ้สามหน่อนี้นะครับวันนี้บ๊ายบาย